คนที่มีทรัพย์น้อยแต่ถวายสังฆทานได้ แต่สังฆทานนี้ไม่จำเป็นต้องไปเอาชุดละร้อยเราไม่มีถึงร้อยกับเขานี่
สนามบินบันดาเสรี
เรามีแค่2 บาท3 บาทหรือ5 บาทหรือ10 บาท แล้วก็ใส่ซองเขียนหลังซองบอกนี่ถวายสังฆทาน ก็เป็นสังฆทาน
ภายนายกรัฐมนตรีและคณะ
หรือว่าถ้าไม่มีโอกาสมาที่นี่อยู่ที่บ้าน สังเกตดูวัดไหนท่านฉันรวมกันตั้งแต่4 องค์ขึ้นไปอันนี้เป็นคณะสงฆ์
ต่างประเทศครั้งแรก
สมมติว่าพระวัดนั้นมี30 องค์ ไม่จะไปหวยนะเจ้าสงฆ์ไม่มาเป็นไร <laughs> เจ้าก็จะบอกไปแล้ว
สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไน
ท่านมี30 องค์แต่ฉันไม่รวมกัน มีอยู่วงหนึ่งฉันรวมกันตั้งแต่4 องค์ขึ้นไป4 องค์ก็ใช้ได้เป็นคณะสงฆ์ เราก็เอาของไม่ราคาไม่มาก อย่างข้าวสักถ้วยหนึ่ง กับข้าวจะไปอะไรก็ได้เป็นน้ำพริกน้ำปลาร้าน้ำปลากะปิ กุ้งแห้งอะไรก็ใช้ได้ทั้งหมด เอาไปถวายในวงนั้น แล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นสังฆทาน ไม่ต้องไปว่าอิเมหิสกาเลยไม่จำเป็นต้องว่านะ เราส่งเข้าไปท่านรับเป็นสังฆทานทันที